วิธีกลับรูปภาพหรือวิดีโอที่เราถ่ายจากกล้องหน้านะคะ สังเกตตัวหนังสือที่เราถ่ายจากกล้องหน้าเห็นไหมคะ จะอ่านไม่รู้เรื่องนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวกลับกันนะคะ หลังจากที่เราถ่ายหรือบันทึกแล้วนะคะ อย่าลืมกลับวิดีโอกับรูปภาพนะคะ เวลาที่เราเอาโพสต์ลงนะคะ คนอ่านจะได้อ่านรู้เรื่องมาดูวิธีใช้งานกันค่ะ
วิธีกลับด้านรูปภาพหรือวิดีโอที่เราถ่ายจากกล้องหน้านะคะ ตัวหนังสือที่กลับด้านนะคะ กลับให้เป็นตัวหนังสือเหมือนกล้องหลังที่อ่านง่ายๆ กลับได้ค่ะ เข้าไปที่แกลเลอรี่นะคะ ตัวอย่างรูปที่เราแคปมาจากวิดีโอนะคะ ตัวหนังสือที่กลับด้านแบบนี้ต้องการที่จะใส่ให้ตรงนะคะ แก้ไขได้ที่แอปของเขาได้เลยนะคะสำหรับมือถือ Samsung ค่ะ แก้ไขไปที่รูปดินสอนะคะ ไปที่รูปดินสอแล้วให้เราไปที่รูปศรตรงนี้ค่ะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ กดกลับทีนึงนะคะ รูปภาพก็จะกลับด้านให้เราแบบนี้ค่ะ หลังจากรูปภาพกลับด้านเรียบร้อยนะคะ ให้กดบันทึกค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ รูปภาพของเราก็จะอ่านได้ง่าย ๆ แล้วค่ะสำหรับการกลับด้านของวิดีโอนะคะ ในมือถือ Samsung ค่ะ ให้แตะไปที่รูปลูกศรตรงนี้ค่ะ และเมนูนี้จะเด้งขึ้นมาค่ะ เราก็กดกลับด้านวิดีโอได้เลย แบบนี้นะคะ หลังจากกดกลับด้านเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะวิดีโอที่เราถ่ายจากมือถือ Samsung จากกล้องหน้านะคะ ตัวหนังสือก็จะถูกฝั่งแบบนี้เลยค่ะ ใครที่ต้องการอยากจะกลับรูปกับวิดีโอนะคะสำหรับมือถือ Samsung รุ่นไหนที่รองรับก็ใช้วิธีนี้ได้เลย
หลังจากที่เราถ่ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะโพสต์อย่าลืมนะคะ ต้องกลับทุกครั้งถ้าในกรณีที่เราใช้กล้องหน้าค่ะ เพราะตัวหนังสือที่ขึ้นในหน้าจอหรือว่าในรูปภาพนะคะ จะได้อ่านรู้เรื่องนั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ